ผัวมาเยี่ยมผัวมาเยี่ยม ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่มีอะไรเจ็บเลย ตัวนี้เป็นเอกสารเอ็นโดไทด์นะครับ วันนี้ก็เพิ่งผ่าตัดไปประมาณใช้เวลา 2 ชั่วโมง พักฟื้นประมาณอีกชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือชิลมาก ไม่เจ็บเลยนะครับ บางคนบอกว่าจะมีอาการปวดหัวเวียนหัว อันนี้คือมึนๆนิดหน่อยนะ ส่วนอาการปวดอาการเจ็บไม่มีเลย ตอนแรกทำใจว่ามันน่าจะเจ็บกว่านี้ แต่ว่าก็คือสรุปไม่เจ็บเลยนะครับ คนที่ทำศัลยกรรมเอ็นโดไทด์นะครับ ในช่วงแรกคุณหมอจะดึงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ พอผ่านไปประมาณสักเดือน 2 เดือนเนี่ยจะตกลงมาหน่อยนะครับ เพื่อนก็มาเยี่ยมดูนะครับ เพื่อนดูเพื่อนเนี่ยครับ เพื่อนก็เอาดอกไม้มาให้นะครับ เพื่อนเอาดอกไม้มาให้ด้วย แต่จริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะเพื่อนอ่ะจริงๆชิลมากนะครับ จริง ๆ มาคนเดียวได้เลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะมีนัดมาล้างแผลอีกทีนึงเดี๋ยวเดงจะอัปเดตอีกทีนึงเจอกันครับ แล้วก็เนี่ยนะพยาบาลจะมีจอมอนิเตอร์คอยดูแต่ละห้องนะครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนทำศัลยกรรม